สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Kruwhan อีกครั้งนะคะ วันนี้ Kruwhan จะมาสอนเรื่องเวลาค่ะ ไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปแก้โจทย์ปัญหากัน เราต้องรู้หลักการแก้โจทย์ปัญหาก่อนค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอก สอง คือสิ่งที่โจทย์ถาม จากนั้นเรานำสองอย่างนี้มาวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็เลือกวิธีการหาคำตอบ จากนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมงสิบห้านาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรเราคะ ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมงสิบห้านาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ไปแสดงวิธีทำกันค่ะ ค่ะ ไปดูบรรทัดที่หนึ่งนะคะ วิธีทำ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าโจทย์เราจะมีสองหน่วย ก็คือหน่วยชั่วโมงและหน่วยนาที ทีนี้ค่ะ ถ้ามีสองหน่วย หนูจะต้องเขียนหน่วยชั่วโมงและนาที ไว้บรรทัดเดียวกับวิธีทำเลยค่ะ ไปดูบรรทัดต่อไปค่ะ สิ่งแรกที่โจทย์ให้เรามาคืออะไรคะ ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมงสิบห้านาที เพราะฉะนั้นใส่บรรทัดนี้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะ หนูใส่เลขสองให้ตรงกับหน่วยชั่วโมง ใส่สิบห้าให้ตรงกับหลักนาทีนะคะ ไปดูบรรทัดต่อไปกันเลยค่ะ สิ่งที่สองที่โจทย์ให้มาคือ แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที หนูใส่หนึ่งให้ตรงกับหน่วยชั่วโมง ใส่ยี่สิบให้ตรงกับหน่วยนาทีนะคะ และเติมเครื่องหมายลบค่ะ แล้วมาดูบรรทัดต่อไปค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน ทีนี้เรามาลบเลขกันค่ะ หนูเห็นไหมคะว่า สิบห้า กับ ยี่สิบ สิบห้าลบยี่สิบ ไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิบห้า จะต้องยืมมา หนึ่งชั่วโมง จาก สองชั่วโมงจะเหลือเป็น หนึ่งชั่วโมง ทีนี้ค่ะ ยืมมา หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที เดิมมีอยู่แล้ว สิบห้า นาที หกสิบ บวก สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นาที เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า นาที ลบ ยี่สิบ นาที ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมง ลบ หนึ่งชั่วโมง ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ ตอบตอบ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน ห้าสิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่งร้อยห้า นาที ใช้เวลาซื้อของ สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที แม่ใช้เวลาเดินทางและไปซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรคะ แม่ใช้เวลาเดินทางและไปซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรคะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่งร้อยห้า นาที ใช้เวลาซื้อของ สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที วิธีทำ บรรทัดที่หนึ่งค่ะ เราจะเขียนว่าแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด แต่เราจะไม่เขียน หนึ่งร้อยห้า นาทีนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยห้า นาทีให้เป็นชั่วโมงค่ะ จาก หนึ่งร้อยห้า นาทีจะได้เป็น หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกเราจะเขียนได้ว่า แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ ใช้เวลาซื้อของ สอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ใส่เครื่องหมายบวกค่ะ บรรทัดที่สามเขียนว่าแม่ใช้เวลาเดินทางไปซื้อของทั้งหมด ทีนี้ค่ะ ไปดูที่หน่วยนาทีค่ะ สี่สิบห้า นาที บวก ยี่สิบห้า นาที ได้เท่ากับ เจ็ดสิบ นาที ไปดูที่หน่วยชั่วโมงค่ะ หนึ่ง ชั่วโมง บวก สอง ชั่วโมง ได้เท่ากับ สาม ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมง สิบ นาที ตอบตอบ แม่ใช้เวลาเดินทางและไปซื้อของทั้งหมด สี่ ชั่วโมง สิบ นาที ไปดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ หก วัน วันละ สี่สิบห้า นาที สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาทีคะ โจทย์ถามอะไรคะ สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที โจทย์บอกอะไรคะ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ หก วัน วันละ สี่สิบห้า นาที วิธีทำ แก้วตาว่ายน้ำวันละ สี่สิบห้า นาที บรรทัดที่สอง สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ หก วัน บรรทัดที่สาม แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมด หก คูณ สี่สิบห้า ได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ นาที หรือ สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที ตอบตอบ สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมด สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที ดูตัวอย่างที่สี่กันค่ะ แม่บ้านทำงานวันละ สาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาที เป็นเวลา ห้า วัน แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรคะ แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรคะ แม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาที เป็นเวลา ห้า วัน วิธีทำ แม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาที เป็นเวลา ห้า วัน ใส่เครื่องหมายคูณค่ะ แม่บ้านใช้เวลาทั้งหมด ทีนี้ค่ะ เอา ห้า ไปคูณกับนาทีก่อน ก็คือ ห้า คูณ ยี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย จากนั้นเอา ห้า ไปคูณกับชั่วโมง คือ ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า หรือ สิบหก ชั่วโมง สี่สิบ นาที ต่ออบตอบ แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง สี่สิบ นาที ไปดูตัวอย่างที่ ห้า กันค่ะ พ่อเริ่มปลูกต้นไม้เวลา หกนาฬิกาสิบห้า นาที ปลูกต้นไม้เสร็จเวลา เจ็ดนาฬิกาห้า นาที พ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้นานเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรคะ พ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้นานเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรคะ พ่อเริ่มปลูกต้นไม้เวลา หกนาฬิกาสิบห้า นาที ปลูกต้นไม้เสร็จเวลา เจ็ดนาฬิกาห้า นาที วิธีทำค่ะ จาก หกนาฬิกาสิบห้า นาที ถึง เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ จาก เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาห้า นาที ใช้เวลา ห้า นาที บรรทัดที่สามค่ะ ดังนั้นจากเวลา หกนาฬิกาสิบห้า นาที ถึง เจ็ดนาฬิกาห้า นาที ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที บวก ห้า นาที เท่ากับ ห้าสิบ นาทีค่ะ ต่ออบตอบ พ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้นาน ห้าสิบ นาที ไปดูตัวอย่างที่หกกันค่ะ ขุนเริ่มว่ายน้ำเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบ นาที ว่ายน้ำเสร็จเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาที ขุนใช้เวลาว่ายน้ำนานเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรคะ ขุนใช้เวลาว่ายน้ำนานเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรคะ ขุนเริ่มว่ายน้ำเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบ นาที ว่ายน้ำเสร็จเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาที วิธีทำจาก สิบห้านาฬิกายี่สิบ นาที ถึง สิบหกนาฬิกา ใช้เวลา สี่สิบ นาที บรรทัดที่สองค่ะ จาก สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ใช้เวลา สิบห้า นาที บรรทัดที่สามค่ะ ดังนั้นจาก สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ใช้เวลา สี่สิบ นาทีบวก สิบห้า นาที เท่ากับ ห้าสิบห้า นาทีค่ะ ต่ออบตอบ พ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้นาน ห้าสิบห้า นาที นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสาม นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนเริ่มพอเข้าใจวิธีการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ